สวัสดีครับ ไปด้วย Variety คลิปนี้พอได้มายังปราสาทพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์กันครับ ปราสาทหลังนี้นะครับ เป็นปราสาทที่พระเจ้าราเชนทรวรมันที่2นะครับ แห่งอาณาจักรเขมรโบราณหรือขอมโบราณเนี่ยนะครับ ได้สร้าง ขึ้นถวายพระศิวะนะครับ ต่อมาเนี่ย ได้สร้างขึ้นใหญ่จริงๆนะครับในสมัยพระเจ้านเรนทราทิตนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมกันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ เนี่ยค่อยเดินลงไปกันนะครับเนี่ยมีสเต็ป เยอะนะครับ บันไดเยอะนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ เห็นเป็น เสานางเรียงนะครับ นี่เขาเรียกว่าเสานางเรียง เป็นทางดำเนินนะครับ เนี่ยลักษณะทางเดินสำคัญนะครับ ที่ นำไปสู่ปราสาทบนยอดเขาครับเนี่ยเขียนไว้นะครับเนี่ย นี่เรียกว่าเสานางเรียง เนี่ยครับเสานางเรียง นี่เป็นปราสาทบนยอดเขานะพนมแปลว่าภูเขานะครับ พนมรุ้ง เป็นปราสาทบนภูเขาครับ เป็นปราสาทในลัทธิไศวนิกายนะครับ คือสร้างอุทิศให้กับพระศิวะครับ สร้างในสมัยพระเจ้า ราเชนทรวรมันที่2นะครับ สร้างอุทิศให้กับพระศิวะ แล้วก็ ตอนนั้นยังไม่ใหญ่มากครับ มาใหญ่จริงๆในสมัยพระเจ้านเรนทราทิตนะครับนะปราสาทจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมามากครับ ผมพาขึ้นไปชมกันครับ นี่ครับเดิน ตาม ทางเดินเสานางเรียงครับ เรียกว่าเสานางเรียง ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเดินมาสุดนะครับ สุด ทางเดินเสานางเรียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สะพานนาคราชครับ สะพานนาคราช ในนี่คตินะครับของศาสนาฮินดูเนี่ยนะครับ นาคราชเนี่ย สะพานเนี่ยที่มีพญานาคเนี่ย จะเปรียบเสมือน ทางเชื่อมนะครับระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้าครับ ขึ้นไปกันครับ สะพานนาคราชเนี่ยมีชื่อหนึ่งครับว่าสะพานรุ้งนะครับสะพานรุ้งเขาเรียกสะพานรุ้งเนี่ย เพราะว่า คนโบราณเขาเชื่อว่าสายรุ้งเนี่ยเป็น สะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวงสวรรค์นะครับ นี่บันไดนาคราชสะพานนาคราชนี่ก็ เช่นเดียวกันนะครับ เปรียบเหมือนทางเชื่อมระหว่าง โลกมนุษย์กับสวรรค์ครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมกันนะครับ สะพานโอ้มีผีเสื้อ มีเต็มเลยตรงนี้ นี่ลายกลีบบัวครับ ลายบัว8กลีบ อันนี้เหมือนกับ เป็นจุดตั้งจิตอธิษฐานบูชาเทพเจ้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อ ปราสาทตั้งอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดกันไปครับ เนี่ยบนหินเนี่ย มีเป็นรูรูด้วยนะครับรูนี้น่าจะ ใช้ลากหรือใช้ แบบเขาเรียกว่าเป็นรูเสียบสำหรับ ใส่ของลาก หรือยกในหินนะครับใน ยุคอดีตนะครับ ช่วงนี้วันศุกร์นะครับยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเยอะมากนะครับ ครับ มันจะถึงปราสาทตั้งอยู่ด้านบนนะครับ นี่ถึงแล้วครับ ตัวปราสาทตั้งอยู่ด้านบนครับ อันนี้มีเหมือนเป็นบารายนะครับ อยู่สี่ด้าน อยู่สี่บ่อครับ บารายเก็บน้ำ นี่เขียนว่าสะพานนาคราชช่วงที่2หรือสะพานรุ้งกันนะครับ อันนี้ก็ ใบมงคลบัว แปดกลีบเหมือนกันนะครับ ต่อไปนี่เขียนว่าเป็น โยคทักษณามูรติครับ อยู่ที่ซุ้ม ประตูด้านทิศตะวันออกนะครับเนี่ยอันนี้เป็นประตูด้านทิศตะวันออก เป็นชื่อว่าโยคทักษณา มูรติหมายถึงพระศิวะในภาค มหาโยคีผู้ยิ่งใหญ่ นี่ครับ มีอยู่ ด้านบนหน้าบันเนี่ยครับ สลักเอาไว้ครับ ต่อไป เราจะพาเข้าไปด้านในกันนะครับ เดินเข้าไปกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโคปุระนะครับตรงแรกแล้วก็นี่เป็น วิหารคดหรือ ระเบียงคดครับ ที่ผ่านเข้าไปนะครับจะเจอปราสาทประธานอยู่ครับ นี่ เป็นปราสาทประธานครับปราสาทพนมรุ้ง ด้านบนเนี่ยมีรูปพระศิวะนาฏราชนะครับ คือพระศิวะเนี่ยไร่ลำอยู่นะครับแล้วก็อันนี้สำคัญนะครับ นารายณ์บรรทมศิลป์ครับ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ เป็นทับหลังอันนี้นะครับเคยหายไปแล้วนะครับอยู่ที่อเมริกานะครับ ที่ชิคาโกแล้วก็ได้กลับคืนมาภายหลังครับ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับรอบๆปราสาท ทางนี้ก็ไม่ให้เดินเข้าครับให้เดินเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ปราสาทหินสีชมพูนะครับเป็นปราสาทใช้หินสีชมพู มีความงดงาม มากครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นบรรณาลัยนะครับไว้เก็บ บัญชีไว้เก็บคัมภีร์ต่างๆและบรรณาลัย เดี๋ยวค่อยพาเข้าไปชมปราสาทประธานกันนะครับ เดี๋ยวพาไปรอบๆก่อน รอบๆนี้มี เป็นเหมือนเป็นระเบียงคดนะครับรอบๆ แล้วอันนี้นะครับ เป็นปรางน้อยครับ เป็นปรางน้อยปรางน้อย นี่ในศาสนาฮินดูนะครับ เพราะศาสนสถานแห่งนี้เป็นศาสนาสถานในศาสนาฮินดูครับ อันนี้ข้างในนะครับ อันนี้เป็นฐานโยนีนะครับ แสดงถึงพระแม่อุมานะครับ ถ้ามี ศิวลึงด้วยก็ จะหมายถึงพระศิวะอยู่ข้างบนครับ อันนี้ศิวลึงไม่มีแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ ฐานโยนีอย่างเดียว เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในกันครับ อันนี้ ทวารบาล อันนี้เขียนว่า อันนี้จำลองแล้วนะครับ ของจริงน่าจะไปเก็บไปพิพิธภัณฑ์ หรือไม่ก็หายไปแล้วนะครับ นี่ครับ ทับหลังเรื่องนี้ไม่ทราบว่า คืออะไรนะครับ นี่ เข้าไปครับ มีพิธีอิน มีตรงนี้นะครับเนี่ย พิธีอภิเษกท่านนเรนทราทิตนะครับ ผู้หนึ่งในผู้สร้างปราสาทแห่งนี้ครับ ไว้นี่โยคี5ตนครับ นี่เป็นโยคี5ตน นี่ครับ นี่ครับเนี่ยจะสมบูรณ์แบบนี้ครับเป็น ศิวลึงตั้งบนฐานโยนีนะครับ ศิวลึงด้านบนคือพระศิวะเนี่ยพระศิวะอยู่ด้านบน แล้วก็ ฐานโยนีคือพระแม่อุมาเนี่ยรองรับอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ได้เป็นท่อสมสูตรก็คือว่า คุณจะเทน้ำลงไปครับเพื่อบูชา พระศิวะนะครับจะเทน้ำลงไป ราดเนี่ย ศิวลึงนะครับแล้วน้ำก็จะไหลบนฐานโยนีแล้วก็จะไหลลงตามท่อนะครับท่อสมสูตรเนี่ยออกไปนะครับในท่อสมสูตร ท่อสมสูตรเนี่ย เมื่อไหลออกไปเนี่ยตามน้ำไหลไปตามท่อสมสูตรเนี่ยก็จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับน้ำศักดิ์สิทธิ์ คนที่มารอรับตรงนี้ก็ รับน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่ครับ มุมด้านนี้นะครับของปราสาทด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะมี คนนทิอยู่นะครับ โคนนทิเนี่ยเป็น พาหนะของพระศิวะนะครับเนี่ยโคนนทิครับ เป็นพาหนะของพระศิวะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องไปด้วย Variety กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ